จ้าเด้อจ้าเด้อบ่ต้องไปเลย
พอปีหมอว่าเสาไฟฟ้าไปยุบเลย เสาไฟฟ้ารุ่นแปดเมตร
โอ้ทายเลยเสาไฟฟ้านี่พอดู
ไปแปดเมตรเลยนี่ ย้ายยกแผงขาวได้เลย
สาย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 ปอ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 จับครับจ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 ับ
พี่เดินไปได้ก่อนเย้ย
พี่ประเภทนะครับ
มันจะได้ใจ
ท่านลงมานี่ได้ก็กล้า
พันลงมาได้ก่อนครับ
ครับมาได้
อ๋อเป็นน้อยเดียวน้อยเดียวพี่
ได้ได้เอาหมดต้องร้องแล้วหมดต้องร้อง เอาหนอมแนมขึ้นไป
ถ่ายวิดีโอเลย
ครับครับหนอมแนมไป
จับเยอะผมเลย
เออหนอมแนมไปไปเนี่ย
เดี๋ยวให้หันคนว่ายน้
มันมันต้องรับประสานตะพุ่นนะครับ ไปรอพอหน้างานตะพุ่นนะครับ
ทีหลังครับ
ว่าเป็นมีเลี้ยอย่างไรห้อง
โอเคมา เออนั่งเลยระวังจมระวังจม
ครับเดี๋ยวอยู่กลางน้ำ
นั่งนั่งไปพูดก่อนอ่า
นั่งครับนั่งขึ้นมานะขึ้นมานะเรือจะไปแล้วนะ
โอ้แม่ เขาจะโทรศัพท์
ปีปุ่นทำลายเขา
เขาจะโทรศัพท์มาสัมภาษณ์
อ๋อได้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 
สาว
อ๋อนี่ออกนี่หมอออกออกเนี่ย ที่โรงเรียนแกมงคลเลย
เบาหน่อยเบาหน่อย พืชพืชมันแห้ง
น้ำกินบ่ครับ เอาน้ำกินบ่ครับ เอาน้ำบ่ครับ
เอออันนี้ลังลัง เอาใหญ่จะได้ดิ
ไปจะไหนเอาไปจะไหนดิ อ๋อเปิดหมอดม้วนได้เหรอ
อ๋อได้